You know what you told me, love me till the day I die.
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับสาวโคราชสวีเดนตามเคยอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ วันนี้สาวโคราชพาพ่อแม่พี่น้องมาชมการทำงานของสาวโคราชจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า จะพามาดูจ้า อันนี้คือเป็นห้องยิมเด้อจ้าเด้อ ห้องยิมนาสติกที่เด็กออกกำลังกายจ้าพ่อแม่พี่น้อง ที่เขาออกกำลังกาย เนาะเล่นบัส อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ คือเขาจะมีเครื่อง ที่ออกกำลังกายเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะ จะเป็นแบบนี้ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยเด้อจ้ะเด้อพ่อพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือห้องยิมจ้ะ อันนี้ก็คือจะเป็นม่านที่เขาเอากั้นลงจ้ะพ่อพี่น้องเนี่ยก็ยาวจ้ะ ยาวจ้ะ ทำยาวไปเลยจ้ะ ยาวมากกว้างมากจ้ะพ่อพี่น้อง แต่นี่เขาเอาม่านกั้นลงจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยจ้ะ เราเดินลอดมาอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ เนี่ยจะม่านกั้น ม่านกั้นเนาะ ก็ เนี่ยจ้ะอีก คือเป็นยาวเลยจ้ะ แต่ว่าเขากั้นไว้จ้ะพ่อพี่น้อง กั้น ยาวจ้ะ แต่คือเขากั้นเอาไว้เนาะ จ้ะ สาวโคราชก็จะพามาดูการทำงานเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้องจ๋ากวาดจ้ะ ฝุ่นก็จะเยอะหน่อยจ้ะ เราต้องคนหนึ่งกวาดคนหนึ่งถูน้ำตามหลัง <laughs> ประมาณนี้จ้ะพ่อพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวสาวโคราชพามาดูการทำงานเนาะจ้ะเนาะ กวาดพื้นเนี่ยจ้ะ สกปรกมากเลย เนี่ยจะเป็นแบบนี้ โอเคจ้า เดี๋ยวมาดูสาวโคราชกับทีมงานทำงานจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมาช่วยสาวโคราชทำงานจ้ะ <laughs> ขอทำงานก่อนจ้ะ มาจ้า เอาดึงขึ้นได้ไหม นู่นนู่นทางนู้นน่ะหนูเห็นมันทำอะไรชุบๆทางนู้นน่ะ จ้ะ สาวโคราชก็ พามาดูการทำงานเนาะจ้ะเนาะพ่อพี่น้องจ๋า เพราะว่า <laughs> รีบทำก่อนเด็กน้อยจะเข้ามาในห้องยิมจาก ก่อนแปดโมงเช้าเนาะต้องให้เสร็จก่อนจ้ะ จ้ะ นี่แหละจ้ะกิจวัตรประจำวัน ทำความสะอาดห้องโรงเรียนแล้วก็ยิมนาสติก จ้ะพ่อพี่น้องจ๋า โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวโคราชก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้งดิ้งให้สาวโคราชด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจสาวโคราชได้ทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย